เราจะรับโดยการวางทางเต็งอย่างนี้เลยแล้วหมุนมือไป ในการกะ2เท่าครึ่งอะไรเนี่ยเราใช้โดยประมาณ จับด้วยความคลาสสิกค่อยๆกดลงไปเลย แต่สิ่งที่สำคัญดวงตานะครับต้องใส่การ์ดป้องกันไว้อยู่ตลอดเวลานะครับหมุนไปหมุนไปนะครับทีนี้เรามาดูลักษณะของนะครับ3ตัวนี้ที่ เรารับไม่เหมือนกัน นะครับนะรับไม่เหมือนกันเกิดยังไงครับอันดับแรกเราจะต้องรับ หินเจียวิ่งทางนี้นะครับเราก็ต้องรับแบบนี้ กรณีถ้าใช้หินเจียมือ ถูกไหมครับบางคนไม่มีไงอยู่บ้านจะมาซื้อแท่งนี้ลงทุนลงไปกล้าจางแล้วก็นะครับหินเจียมันไปทางนี้เราก็ไปทางนี้ โอเคไหมครับเจียยังไงก็ได้ให้แนวเส้นอ่ะมันวิ่งเป็นลักษณะแบบนี้ครับ โอเคไหมครับ เจียยังไงก็ได้ให้เส้นมันวิ่งอย่างนี้ ลักษณะการวิ่งของเส้นนะครับต้องแบบนี้เท่านั้น ถ้าไปเจียแบบนี้ นะครับไปวางขวางกับหินเจีย โดยพอนะครับเช่นหินเจียเขาวิ่งไปตรงๆเนี้ยหมุนแท่นหินเจียเราไปเข้าข้างหินเจียอย่างเงี้ย ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ ถูกไหมครับอย่างเงี้ยผิด เพราะผมกำลังจะอธิบายว่านะครับ แนวสนามแม่เหล็กในขณะทำการเชื่อมถ้าลักษณะแบบนี้ที่ผิดเพราะอะไรครับการวิ่งของ สนามแม่เหล็กเขามันจะวิ่งไปวนอย่างอยู่เงี้ยบวกกับลบอ่ะวนกันอยู่เงี้ย นะครับอย่างเงี้ยผิด การวิ่งของสนามแม่เหล็กนะครับนะหรือการวิ่งเขาเรียกว่าการลัดวงจรการวิ่งของแอโนดแคโทดขั้วบวกขั้วลบเนี่ยมันจะต้องวิ่งลบขึ้นบวกบวกขึ้นลบ ลบวิ่งขึ้นไปบวกวิ่งวิ่งลงมานั่นหมายว่าต้องวิ่งแบบนี้ครับ มันจะต้องวิ่งลงมาอย่างนี้แล้วมันจะมารวมกันที่จุดนี้ แล้วมันก็จะเกิดนะครับมันก็จะเกิดเขาเรียกว่า มันจะเกิดบ่อหลอมละลายที่ตรงกันข้ามกับ ที่เรารับอย่างนี้ มันก็จะวิ่งออกมาอย่างนี้เลยครับปื้อ ปื้อ นี่ น้ำเหล็กที่ได้ บ่อมันจะใหญ่ ใหญ่โตมโหฬารเลยอะอย่างเงี้ย โอเคไหมครับ แบบนี้มาแสลมเปี้ยเลย นะครับอันนี้ออกมาก็มันก็จะสลับกัน นี่ บ่อมันก็จะ เล็กมองไม่เห็นอีก โอเคไหมครับ แบบ2เท่าครึ่งนี่ตามมาตรฐาน ออกมานี่ เห็นไหมครับมันก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยประมาณนี้ ในการรับพอเข้าใจไหมครับเพราะนั้นเราก็จะรับตรงนี้ไว้ เนาะ มีใครสงสัยอะไรจะถาม
เล่นนี้เลยครับค่อยๆรับไปอย่างนี้ครับ นะครับหมุนเอียงหมุนเอียงอย่างนี้ครับ อันนี้แบบผิดวิธีนะ ถามว่าใช้ได้ไหม ได้ นะครับผมจะรับให้ดู นะครับอันนี้แบบผิดวิธี ถามว่าใช้ได้ไหมได้เดี๋ยวดูครับจะให้ดูความต่างครับผมจะรับสองหัว ทำมือนิ่งๆนะครับหมุนให้ครบรอบนะครับ เอามือเนี่ยลองจับไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็หมุนให้มันครบรอบเนี้ยถ้ารู้อุ่นอุ่นแล้วจุ่มน้ำเลยครับ จุ่มน้ำแล้วขึ้นมาใหม่นะครับ มันอาจจะไม่สองเท่าครึ่งเป๊ะ นะครับก็ไม่เป็นไรครับ นะฝึกไว้เอามือวางอย่างเงี้ยครับ อย่าให้มันลื่นเข้ามาหาใบหินเจียนะ ครับถามว่าใส่ถุงมือได้ไหม ได้ครับได้ แต่มันค่อนข้างเกะกะ นะครับใจเย็นครับวางนี้ก็ได้ครับนี่วางเนี้ย อันนี้แบบผิดวิธี จะให้ดูความต่างนะครับ เรียนเหมือนเราเรียนปวชปวสแหละนะครับไม่เท่าไหร่นะครับผิดวิธีแล้วอันนี้ผ่านไปแล้วผิดวิธี ไอ้นี้แบบถูกวิธีนะครับก็ยืนนี่แหละระวังนะครับระวัง นะครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆก็จะเป็นลักษณะนี้ ถูกวิธีนะครับถูกวิธี นะครับ กดพอประมาณนะครับไม่หนักไม่เบาพอประมาณ นะครับรู้สึกว่าอุ่นๆนะครับ สองคนสองฝั่งนะครับ ใจเย็นครับใจเย็นได้เครื่องแน่นอนครับไม่ต้องกลัว อย่างน้อยๆเรารู้วิธีขั้นตอนเบื้องต้นมีใครขึ้นนะ
อันนี้มัน
ทำมือไม่ได้ครับสองเท่าครึ่งนะครับอุ่นจุ่ม
เนี่ยกดดิ
อุ่นจุ่มนะครับทำมือนิ่งๆนะ